สวัสดีครับ ครกเป็นอุปกรณ์ที่อยู่คู่กับครัวไทยมาอย่างช้านานนะครับ แต่ว่าปัญหาที่หลายๆคนมักจะประสบก็คือเสียงดังขณะตำและเศษอาหารที่กระเด็นโดนเสื้อผ้าและอวัยวะต่างๆตามร่างกาย แต่ว่าวันนี้ครับผู้แทนธุรกิจของเราได้มีแนวคิดในการประดิษฐ์ตัวช่วยในการใช้ครก ซึ่งก็สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้เป็นอย่างดีครับ
ครับจริงๆแล้วเป็นคำแนะนำจากแม่บ้านที่เขามีปัญหาในการตำอยากจะให้มีอะไรในการป้องกันในการตำไม่ให้กระเด็นเข้าหน้าเข้าตานะครับเท่านั้นไม่พอครับเราก็เลยประดิษฐ์ฐานรองครกที่มีคุณสมบัติพิเศษขึ้นมาประกอบกันครับ
คุณปรินได้เลือกใช้พลาสติก food grade หรือพลาสติกชนิดที่ใช้กับอาหารมาเป็นวัสดุหลักในการทำฝาครก เนื่องจากว่าไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ส่วนฐานรองครกทำมาจากโฟมยางที่มีความทนทานและมีคุณสมบัติในการช่วยลดแรงกระแทกทำให้เสียงขณะใช้งานเบาลงครับ คุณต้อมครับวิธีการใช้งานฝาตำและฐานรองครกมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างครับ
ครับในแพ็คหนึ่งที่ลูกค้าซื้อไปนะครับจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจะเป็นฝาใสๆบางๆนะครับซึ่งเอาไว้เสียบกับสากกระเบือแล้วก็มันจะมีหนวดเอาไว้ให้กำเพื่อที่จะ control มันด้วยตำแล้วไม่กระเด็นก็ทำให้เราไม่ต้องแสบร้อนมือไม่กระเด็นเข้าหน้าเข้าตานะอีกส่วนหนึ่งจะเป็นแผ่นยางนะครับมีเขี้ยวล็อกฐานครกเราก็ยังสามารถเอาตัวแผ่นรองครกเนี่ยนะครับมาลองเขียงสับอะไรต่างๆบนนั้นก็ได้
คุณต้อมมีวิธีการสื่อสารไปยังกลุ่มลูกค้ายังไงครับให้ยอมรับในสินค้าและเปิดใจทดลองใช้ครับ
สำหรับสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยรูปทรงรูปร่างของมันเนี่ยสามารถขายตัวเองได้เลยก็สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายครับเราสามารถหาซื้อได้ในห้างชั้นนำนะครับหรือว่าในแคตตาล็อกชั้นนำของประเทศเรานะครับผมเชื่อว่าทุกปัญหาเป็นโอกาสนะครับเมื่อไหร่เราแก้ปัญหาเหล่านั้นได้และเป็นเจ้าของกลไก มันจะมีคุณค่าทางเศรษฐกิจครับ
การสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค คุณสมบัติที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อ ซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับธุรกิจของเราแล้วนะครับยังมีส่วนช่วยผลักดันให้ภาคเศรษฐกิจของประเทศเติบโตและมั่นคงอีกด้วยครับพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต้อมมากๆนะครับ
ยินดีครับ
เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ